กะเพราเนื้อสับค่ะ กะเพราเนื้อสับวันนี้จะใช้ซอสสำเร็จรูปนะคะ ชื่อว่าซอสกะเพราหมีปรุงค่ะสำเร็จรูปเห็นไหมคะหนึ่งถุงนี่หนึ่งกิโลนะคะ เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทซื้อได้ที่ห้างของหน่อยนะคะ ห้าง moomall ค่ะ โหลดเลยนะคะ โหลดมาที่ Play Store หรือ App Store นะคะ แล้วก็โหลด moomall นะคะ M O O M A L L นะคะ คุณก็เข้าไป search เลยค่ะว่าซอสแค่นี้นะคะ ซอสกะเพราเนี่ยก็เจอแล้วค่ะ จะได้สั่งได้ทันที สามวันก็ถึงบ้านคุณเรียบร้อยนะคะ และคุณไม่ต้องเตรียมอะไรเลย ดูสิคะอย่างหน่อยนะคะ เตรียมเนื้อนะคะ หรือ เนื้ออะไรก็ได้นะ จะกุ้ง จะหมูก็ได้ จะไก่ก็ได้นะคะ สามร้อยกรัมค่ะ กะเพราหนึ่งกรัมนะคะ กะเพราหนึ่งกรัมก็จะได้กะเพรามาแบบนี้ค่ะ ได้กะเพราในปริมาณขนาดนี้เลยนะคะ หนึ่งกรัมค่ะ วันนี้ไม่มีกะเพราแดงมีแต่กะเพราขาว แล้วก็เพื่อจะแต่งหน้าให้สวยๆ ก็มีพริกแห้งสักหน่อยนะคะ สักห้าเม็ดค่ะ แล้วก็ใช้ น้ำซอสกะเพราสำเร็จรูปหมีปรุงนี้นะคะ เป็นกะเพราพริกแห้ง ซึ่งเขามีทุกอย่างให้เราในนี้หมดแล้ว แม้แต่พริกแห้งก็มี แม้แต่กะเพราก็ปั่นไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเพียงแต่ นำลงกระทะ ไม่ต้องใช้น้ำมันใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าในพริกแห้งเนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำมันอยู่แล้ว ปริมาณส่วนที่จะใช้นะคะ ถ้าใช้เนื้อสัตว์เพียงหนึ่งร้อยกรัม ก็จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ แต่วันนี้หน่อยใช้เนื้อสัตว์ถึง สามร้อยกรัมนะคะ สาม สาม เก้า ขอรสจัดจ้าน เก้า ช้อนค่ะ เตรียมเลยค่ะ ตอนนี้เปิดไฟหม้อมินิของหน่อยนะคะ หม้อมินิทำงานแล้วค่ะ เริ่มทำงาน เราจะรวนเนื้อก่อนนะคะ รวนเนื้อหรือรวนเนื้อสัตว์ของคุณนะคะ ให้แห้งก่อนค่ะ รวนเนื้อสัตว์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาแล้วกรุณากดหัวใจกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดแชร์เลยค่ะ เพราะว่าเป็นการทำอาหารที่ง่ายที่สุด แล้วก็รสชาติเดียวกันทุกๆจานค่ะ สามารถ สามารถทำรายได้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณสามารถซื้อมาแล้วก็นำมาผัดกะเพราจำหน่ายได้ง่ายๆเลยค่ะ สะดวกแล้วก็มีความมั่นใจได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะเพื่อนๆ กดหัวใจด้วยนะคะ กดแชร์จะได้เป็นการเปิดช่องในการมองเห็นของช่องของท่านค่ะ กลิ่นหอมมาแล้วค่ะ เราลวนเนื้อนะคะ ลวนเนื้อ เนื้อสัตว์เนี่ยให้แห้งนะคะ ให้แห้งก่อน พอดีหน่อยเป็นสายเนื้อค่ะ บ้านนี้เขาเป็นสายเนื้อเลยก็เลยมีเนื้อเยอะหน่อยนะคะ รวนไปคุยกับเพื่อนๆหน่อยหนึ่งได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี มากันแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้เป็นเมนูเนื้อสับ ใส่ซอสนะคะ ซอสสำเร็จรูป ซอสกะเพราพริกแห้งสำเร็จรูป เป็นสูตรโบราณเลยนะคะ หมีปรุงค่ะ คนที่เขาซื้อไปนะคะ แล้วก็ไปทำขาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในซอกในซอย คุณก็สามารถทำกะเพราขายได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มี มีคนมา Delivery ให้ใช่ไหมคะ สะดวกมากมายเลยค่ะ ทำรายได้ที่บ้านได้ง่ายๆ ได้อยู่กับลูกนะคะ อยู่กับครอบครัว แล้วก็ยังได้รายได้อีกด้วยค่ะ หอมมากๆค่ะ ท้องร้องเลยค่ะ เพื่อนๆได้กลิ่นไหมคะ หอมค่ะ ควันฉุยค่ะ ควันฉุย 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 เนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ หรือแม้แต่เนื้อของเราเองนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ทุกๆอย่างก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ จะมีน้ำอยู่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อก็เช่นเดียวกันนะ เราไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาแล้วค่ะ น่าทานมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านที่เข้ามาแล้ว สวัสดีทั้งห้องเลยนะคะ หอมค่ะ หอมฉุย หอมฉุยค่ะ หอมฉุยค่ะ แล้วก็ซอสกะเพรานี้นะคะ ฮาลาลด้วยนะคะ ทานได้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้พอเริ่มรวนแล้วจนเนื้อเริ่มแห้งแล้วนะคะ น้ำที่ออกมาจากเนื้อเริ่มแห้งแล้ว เราก็จะใส่ซอสกะเพราลงไปเลยค่ะ ซอสกะเพราหน่อยใช้สัดส่วนที่เขาให้ไว้ หนึ่งร้อย กรัมต่อซอสกะเพรา สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าเราอยากได้รสชาติจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะคะ วันนี้ สามร้อย กรัมก็เลยใส่ไปเก้าเลยค่ะ เก้า ช้อนโต๊ะเลยค่ะ จัดเต็มค่ะ จัดเต็ม จัดเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มากันเยอะเลย สวัสดีค่ะ คุณสไหว พันใสเหรอคะ ขอโทษนะคะ ถ้าหน่อยอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เห็นไหมคะว่าควันมันขึ้นเลยค่ะ มันหอม หอมรันจวนใจมากๆค่ะ หอมรันจวนใจ อืม กะเพรานี้เป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านพื้นคอนโดใช่ไหมคะ พื้นตึกนะคะ ทุกท่านคิดอย่างง่ายดาย วันนี้ทานอะไรดี กะเพรากะเพราไข่ดาวแบบนี้ค่ะ เป็นอาหารที่ทานได้ง่ายๆค่ะ ไม่มีทางอดตายเลยนะคะ คนไทยเนี่ยค่ะ ง่ายที่สุด แล้วดูซิวันนี้ยิ่งง่ายมากๆค่ะ มีซอสกะเพราหมีปรุงสำเร็จรูปแบบนี้ให้เรานะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย ซื้อกะเพราอย่างเดียว แล้วก็เนื้อสัตว์มีสองอย่างนะคะ ซื้อกะเพราเนื้อสัตว์ หรือจะแต่งหน้าด้วยพริกนะคะ ก็ เตรียมมาแบบนี้ค่ะ เริ่มฉุนนะคะ เริ่มฉุน เริ่มฉุนค่ะ เริ่มฉุนนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนก็จะชอบแบบกะเพราแบบแห้งๆนะคะ กะเพราแบบแห้งๆ ก็ต้องก็ต้องผัดไปนะคะ ให้น้ำมันงวดไปเยอะๆนะคะ แต่ว่าบ้านนี้เขาชอบกะเพราแบบมีน้ำหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะพอแล้วนะคะ แล้วใส่กะเพราลงไป ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยจานกะเพราค่ะ วันนี้เรียบร้อยจานกะเพรา อย่างไวนะคะ เป็นการผัดอย่างไวมากๆค่ะ พอกะเพราลงไปปั๊บมันก็จะสลบแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟค่ะ ใช้ไฟฟ้าต้องระมัดระวังค่ะ โอ้โห จานโตแล้วค่ะวันนี้ เพื่อนๆดูสิคะ มีความน่าทานขนาดไหนเห็นไหมคะ ว้าว ทุกๆจานรสชาติเดียวกันนะคะ เพราะว่า ซอสนี้ ใช้สัดส่วนนะคะ สัดส่วน หนึ่งร้อย กรัมของเนื้อสัตว์ เท่ากับซอส สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่ง แล้วแต่ชอบนะคะว่าคุณชอบแบบไหนรสชาติจัดจ้านหรืออ่อนนะคะ ก็จัดได้เลยตามต้องการค่ะ เรียบร้อยโรงเรียนกะเพราค่ะวันนี้ น่ารักไหมคะ แถมมีพริกให้อีกด้วย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ ไม่ใช่ครูหน่อยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ชิมเนี่ยค่ะ โชว์เพื่อนๆก่อนค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ ความน่าทานเห็นไหมคะ วันนี้ไม่ได้ผัดกะเพราแบบแห้งนะคะ แบบน้ำนิดนึง เพราะบ้านนี้เขาชอบน้ำน้ำค่ะ อืม โอ้โห เข้มข้นมากๆค่ะ สั่งได้เลยนะคะ moomall ค่ะ M O O M A L L นะคะ ใส่รหัสเข้าไปค่ะ J ตัวเล็ก M ตัวเล็ก ศูนย์ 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 แล้วก็ สอง สี่ ค่ะ กะเพรา ซอสกะเพราพริกแห้งหมีปรุง เป็นซอสโบราณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ได้รับอย.อย่างดีเลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ลาบไม่ใช่ลาบค่ะ ไม่ใช่ลาบนะคะ เนื้อสับค่ะ เนื้อสับ ซอสกะเพราสำเร็จรูปหมีปรุงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ